ฮวงจุ้ยต่างกับแซกีอย่างไรนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าฮวงจุ้ยเนี่ยมันส่งผลต่อคนในบ้านทุกคน ส่งผลได้ค่อนข้างชัดเจนค่อนข้างเร็วนะครับเพราะว่าฮวงจุ้ยคือสิ่งที่เราเห็นอยู่ทุกวันเราอยู่ด้วยทุกวันนะครับเราได้กลิ่นเราได้ยินเราอยู่ในสภาพแวดล้อมนั้นทุกวันนั่นเองนะครับสิ่งเหล่านี้ส่งผลต่อจิตวิทยาส่งผลต่อการดำเนินชีวิตนั่นเองนะครับแต่แซกีเนี่ยเขาจะไม่มีเรื่องนี้นะเพราะว่าเราไม่ได้เข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมนั้นใช่ไหมครับแซกีเขาจะทำงานโดยการที่เอา DNA ของเราไปรับฮวงจุ้ยแทนไปรับพลังงานดีๆแทนนะครับข้อดีก็คือแซกีเนี่ยจะไม่มีวันเปลี่ยนเลยนะครับพลังงานดีจะส่งผลต่อตัวเราไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับเราสามารถกำหนดเลือกได้เลยว่าอยากจะให้ส่งเสริมที่เรื่องอะไรองศาไหนทิศไหนนั่นเองนะครับดังนั้นการทำแซกีกับฮวงจุ้ยก็เลยต่างกันตรงนี้นั่นเองว่าแซกีเนี่ยแรงและส่งผลต่อเนื่องยาวนานและไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าถูกฝังเอาไว้ใต้ดินถ้าอยู่ในองศาที่ดีจะดีตลอดไปเลยนั่นเองแต่ฮวงจุ้ยเนี่ยอาจจะดีเร็วดีสั้นแต่ข้อเสียก็คืออาจจะเปลี่ยนง่ายเนาะสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปข้างๆบ้านซ่อมใหม่การซื้อเฟอร์นิเจอร์มีของเพิ่มเปลี่ยนแปลงฮวงจุ้ยอาจจะไม่ดีคงเดิมได้นั่นเอง